อยากได้โซฟาสักหนึ่งตัวที่วางหนึ่งตัวแล้วโอ้โห complete เลยจบเลย
กว้างๆเลย
สวยเลยคือมันจบสวยในตัวเพราะอะไรมันเป็นรูปตัว
นี่
U ที่มันแบบ
นี่ U shape
อ่าตัว U นี่คือมันจะให้ความอลังการแบบสูงสุดอยู่แล้ว
อ่า ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นสามเมตร
สามเมตรครับตัวนี้เป็นไซส์
อ่าในในในมันแค่จะเป็นสามเมตร
สามเมตรอ่าใครมีพื้นที่ประมาณนี้วางโซฟาได้สักสามเมตรผมแนะนำตัวนี้เลยถ้าพี่ต้องการความอลังการ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้มาในรูปแบบของตัวโซฟาที่เราทำแบบราคาจับต้องได้ด้วยเห็นไหม
อ่า นี่ ราคาไม่แรงด้วยฮะ
ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว full option สามที่สามเมตรมา U shape U shape แบบเนี้ย
เขาเรียกว่าสามเมตรสี่ที่นั่ง
อ่าอาจจะต้องจ่ายกัน
อ่า
ห้าหมื่นกว่าบาทครับอาจารย์เอ็ก
ถูกต้องครับผมเราไปดูที่ไหนมาก็แล้วแต่ก็มีสี่มีสามอยู่ดี
วันนี้ อ่าแต่ตัวนี้ฮะรุ่น
อ่า
Lucas U shape สามเมตรสวยๆแบบนี้ทำโปรโมชั่นเหลือเพียง
ครับผม
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
อ่า
นี่ยังไง
แล้วพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เข้ามาดูที่เดอะพาซิลพาร์คงานพิเศษช่วง
อ่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
อ่า
ผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย